어, 어, 잘못 바꿨다.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Weekly EXO EP สิบเจ็ด จะบอกว่าคลิปนี้เสียงอาจจะแปลกๆไป เพราะว่าใช้วิธีการอัดเสียงแบบใหม่ แต่ว่าก็ดูต่อไป แล้วก็คอมเมนต์ด้วยว่าเสียงโอเคไหม เดี๋ยวจะปรับปรุงในคลิปต่อไปและเรื่อยๆนะ เอาละมาเริ่มกันที่ข่าวแรก อันนี้จะเป็นรางวัลที่ซูโฮได้มา ก็คือฉันเคย mention ไปเพราะว่าอะไรรางวัลนี้ แต่ว่ามันคือ สองศูนย์หนึ่งหก Click Star Award Star Wars Awards ซึ่งก็เป็นรางวัลแบบว่าออนไลน์อะไรอย่างนี้ ก็ซูโฮก็ได้รับถ้วยไปแล้วนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก็ยินดีแสดงความยินดีด้วยยกมือ แล้วก็ข่าวต่อไปอันนี้ยาวหน่อย เพราะว่า อืม อย่างที่ฉันเคย mention ไปว่าเดือนเดือนพฤษภาเนี่ยนะ เอ็กโซ จะมีตารางญี่ปุ่นเยอะใช่ไหม ก็คืออันนี้จะเป็นเดบิวต์ของเฉินแบ็กชิมินที่จะเดบิวต์ที่ญี่ปุ่นด้วยอัลบั้ม Girls มันจะมีเพลง title ก็คือเพลงฉันออกเสียงไม่ถูกคัชชิงเหรอแบบ ออกญี่ปุ่นหน่อยออกเสียงให้มันน่ารักคาวาอินิดนึง แล้วก็คืออัลบั้มนี้อ่ะจะมีทั้งหมดหกเพลง แล้วก็เอ่อจะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อัลบั้มจะเป็นทั้ง ซี ดี แล้วก็ ดี วี ดี ราคา สองพันแปดร้อย เยน ถ้าเกิดว่าซื้อแค่ปกแบบว่า ซี ดี อย่างเดียวก็จะอยู่ที่ สองพันสามร้อย เยน บอกราคาทำไมก็ไม่รู้ ไม่คงไม่มีใครไปอยากรู้หรอกเนาะ <laughs> ก็เอ่ออัลบั้มจะวางขายวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ก็สิ้นเดือนยาวๆไป แต่ว่าอันนี้เอามาบอกก่อนราคามันประมาณนี้แหละ แล้วก็จะมีโปสเตอร์ด้วย แล้วก็คือเพลงก็ถือว่าก็หกเพลงก็ราคาก็อยู่ประมาณนี้แหละ แล้วก็จะได้เป็นแบบว่าการ์ดอะไรแบบนี้คือมันแล้วแต่ร้านที่เราไปสั่งจริงๆเว้ย ถ้าเกิดว่าใครจะ pre-order ก็ดูกันดีๆแล้วกัน ก็ส่วนรูปที่ปล่อยออกมาก็โอ้ยเท่แบบสไตล์ญี่ปุ่นแบบ J-pop มากเลย สีผมแบบ อืม บ่งบอกความเป็น J-pop มาก เอ่อ ข่าวต่อไปเนาะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นความภูมิใจได้ไหม หรือว่าเราก็รู้กันมาตั้งนานแล้ววะ คืออย่างที่บอกว่าชานยอนกับอี้ชิงเนี่ย ยังคือแบบอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าชานยอนกับอี้ชิงเนี่ยแต่งเพลงในในอัลบั้มของ เอ็กโซ เยอะแยะเลยใช่ไหมล่ะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยอี้ชิงกับชานยอนก็ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับว่าจดสิทธิบัตรเป็นผู้แต่งเพลงอะไรอย่างงี้ไหม มันจะเรียกว่าอะไรวะแบบ อืม ที่ไทยมันไม่มีอ่ะ ก็เลยไม่รู้ ไม่ มันหาคำจำกัดความยากมาก อารมณ์แบบว่าจดลิขสิทธิ์เป็นผู้แต่งเพลงอะไรอย่างงี้ แล้วก็ เอ่อ จดลิขสิทธิ์เพลงของตัวเอง ก็เราสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บของเกาหลี ซึ่งก็อี้ชิงได้จดลิขสิทธิ์ภายใต้ชื่อเล แล้วก็ เอ่อ แซด วาย เอ็กซ์ แล้วก็จางเยเฮง ก็คือเป็นชื่อนางนั่นแหละนะ แล้วก็ของชันยอนก็เป็นเหมือนเดิมค่ะ โลอี้ ที่ที่เคยบอกไปเมื่อเมื่อคลิปก่อนๆนู้น ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจเนาะ ต่อไปนี้ก็ถ้าใครมาบอกว่า เอ็กโซ อ่ะ ไม่เห็นจะแต่งเพลงเองเลย เป็นศิลปินภาษาอะไร ก็เอาข่าวนี้แหละนะ แปะหน้าพวกนางไป เพราะว่าเพลงของอี้ชิงคนเดียวนี่ก็แบบ อืม เป็นสิบแล้วแก แล้วก็ข่าวต่อไปเป็นข่าวสุดท้าย ข่าวน้อยมาก เอ่อ อันนี้จะเป็น เรียกว่าข่าวลือไหม ปกติฉันจะไม่เอาข่าวลือมาพูดในคลิปนะ แต่ว่าอันนี้มันมีผลกระทบกับทุกๆคนจริงๆ ก็คือว่า เอ่อ ชิวหมินของเรานะคะ ได้ทำท่านี้ ก็คือท่าของ เอ็กโซ Showtime ในคอน อืม แล้วก็พอจะ พอจะ พอจะแบบว่ามโนกันได้ว่า เออ เขาอาจจะมี เอ็กโซ Showtime ซีซั่นสอง หรือเปล่า หรือว่าเขาจะมีวาไรตี้อะไร แล้วก็คือหลังจาก หลังจากคอนนี้อะนะ ก็เป็นคอน แอล เอ ใช่ไหม แล้วก็เพื่อนฉัน แล้วก็หลายๆคนที่แบบว่าอยู่หน้างานบอกว่ามี staff ของ เอส เอ็ม มาถ่ายคลิปอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็แบบว่าบอกแบบให้แฟนๆเนี่ยพูดคำว่า Showtime เว้ย ก็ ก็อาจจะเป็น เอ็กโซ Showtime หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นวาไรตี้อย่างอื่น แล้วก็มีคนบอกมาว่าเขาไปถาม staff ของ เอส เอ็ม ตรงที่ถ่าย ถ่ายหน้า หน้าคอนนั่นแหละ ว่าจะเป็น เอ็กโซ Showtime หรือเปล่า staff บอกว่าไม่ใช่ แต่ว่าเป็นวาไรตี้อย่างอื่น อันนี้ก็ต้องรอดูอีกที เพราะว่ายังไม่มีอะไร confirm ทั้งนั้นทั้งสิ้นนะ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นวาไรตี้ เป็น ถ้าเกิดว่าเป็นแบบอารมณ์แบบ Showtime อะไรเงี้ย ฉันก็อาจจะทำซับ แต่ว่ารอดูอีกที ไม่รู้ว่ามันจะออกเมื่อไหร่ และไม่รู้ว่าจะมีจริงๆหรือเปล่า ว่ามันจะเป็นวาไรตี้อย่างที่เขาบอกกันจริงๆหรือเปล่า อันนี้ก็ยังเป็นข่าวลืออยู่ ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังข่าวด้วยนะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นรูปนะ เอ่อ รูปอัปเดตจะเป็นเซฮุนที่แบบว่าไปร้านหมูย่าง ไปบ่อยๆเซฮุนค่ะ เจ้าของร้านหรือว่าคนคนนี้เนี่ยนะ เขาก็ถ่ายรูปคู่มาก็เอามาโพสต์ลงอินสตาแกรมก็นั่นแหละนะเซฮุน ไม่ว่าจะถ่ายมุมไหนก็หล่อผู้ชายคนนี้ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นที่ร้านอาหารเหมือนกันนะคะ อืม ไปกับจุนยอน ดูแบบว่าแต่งตัวชิลมากเลยอะเป็นผู้ชายสองคนนี้แบบแต่งตัวแบบเสื้อยืดกางเกงยีนก็หล่อกว่า แล้วก็อีกรูปนึงจะเป็นจุนยอนที่ไปทานข้าวกับเพื่อนๆ ชูสองนิ้วด้วยน่ารักมากเลย คือหน้าพี่แกแบบขาวขาววอกขาวเวอร์ขาวแบบนีออนกระจ่างใสอยากมีหน้าแบบนั้นมั่งอิจฉา แล้วก็อีกรูปนึงไม่ใช่อีกรูปสิ เป็น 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 เอ็กโซ แอล เว็บไซต์อัปเดตที่ เอ็กโซ ไปนิวยอร์กกัน ก็คือไปเล่นคอนที่นิวยอร์กอะไรอย่างที่ฉันบอกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็ซูโฮก็แบบว่าไปเที่ยวแบบ คือทุกคนไปเที่ยวหมดเว้ย แล้วก็ถ่ายรูปมา แล้วก็แบบว่าโพสต์นู่นนี่ ซึ่งอันนี้ซูโฮก็ได้มาโพสต์ในเว็บบอร์ดของ เอ็กโซ แอล ก็มีความสุขนะคะ คือจะบอกก่อนว่าไอ้ทริปเนี้ยที่ไปที่ไปอเมริกาเหนือเนี่ยรูปหลุดออกมาเยอะมาก คือแบบแฟนคลับไปเจอนู่นนี่ แล้วก็ฉันก็คิดว่าก็ ฉันไม่ควรเอามาโพสฉันไม่ควรเอามาพูดถึงเพราะว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขาแบบแบบคือเข้าใจไหมว่า เอ็กโซ มันอยู่ในเวลาพักเว้ยเราก็ไม่ควรจะแบบว่าไปรบกวนอะไรขนาดนั้นฉันก็เลยไม่เอามาพูดละกันแต่ว่าถ้าอยากรู้ก็แบบไปตามแบบพวกแอคต่างๆใน Twitter อย่างเงี้ยเขาก็โพสต์กันเยอะแยะแล้วมันก็มีคนออกมาแบบโจมตีเพราะว่ามีคนนึงไม่บอกชื่อแอคละกันเขาแบบบอกว่าเขาไปเจอแบบบังเอิญไปเจอ เอ็กโซ อย่างนี้แบบบ่อยมากก็คือแบบวันหนึ่งเนี่ยแบบ member แต่ละคนก็จะไปแต่ละที่แต่ละที่ไป Times Square ไปพิพิธภัณฑ์ไปร้านอาหารไปซื้อของไปช้อปปิ้งนู่นนี่ใช่ไหมล่ะแต่ว่านางคนนี้นี่แบบมีรูปคู่กับทุก member เลยแล้วนางก็ใช้คำว่าฉันบังเอิญมาเจอกับ เอ็กโซ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นความบังเอิญหรือว่าเธอตามกันแน่เพราะมีคนบอกว่าคือมีคนออกมาโจมตีนางว่าเธอใช้คำว่าเธอบังเอิญแต่ว่าเธอบังเอิญเจอทุกคนเลยนะก็ไม่รู้สิแล้วแต่พวกเธอจะคิดฉันก็เอามาพูดเฉยๆแล้วก็ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะอ้าวเข้าหมดแล้วว่ะ <laughs> เฮ้ยไปเข้า ไอ จี อัปเดตแล้วกันทั้งนั้นอะไปค่ะ ไอ จี อัปเดตค่ะและช่วง ไอ จี อัปเดต มีแค่สามรูปเองนะ สัปดาห์นี้คือไม่ค่อยอัพกันเลยคือคงจะเที่ยวเพลิน ก็คือเริ่มต้นสัปดาห์มาก็จะเป็นเซฮุนที่อัพรูปหงส์อันรูปนี้ถ่ายที่เกาหลีนะ เป็นเป็น Spring Festival ของเขาแหละ ก็น่ารักดี เป็นแบบว่ารูปหัวใจด้วย ก็ไม่รู้ว่าพี่แกไปเที่ยวมาหรือว่ายังไงก็เออก็รูปก็สวยดีแหละ แล้วก็อีกรูปหนึ่งจะเป็นที่นิวยอร์กที่นางไปช้อปปิ้งไปเดินเล่นงี้ ภาพแบบว่า mood and tone เหมือนเดิมมากเลย เวลาไปเที่ยวเมืองนอกนางจะชอบอัพรูปแนวแนวนี้นะ ก็นั่นแหละบอกบ่งบอกความเป็นเซฮุนมาก แล้วก็เซฮุนก็ยังมีนี่เรียกว่าไลฟ์ที่กร้าวใจและกระแทกใจ เอ็กโซ แอล มากที่สุด ก็คือเซฮุนเนี่ยมาไลฟ์ ไอ จี แบบว่าแกฉันมาไม่ทันแต่แบบเป็นไลฟ์ที่สั้นแล้วก็กระแทกใจมากที่สุดค่ะ เพราะว่านางมีการแบบว่าคือปกติคนเราถ้าไลฟ์ก็คือจะกล้องหน้าใช่ไหมแต่นางแบบว่าอุ๊ยกดผิดเป็นกล้องหลังงี้ถ่ายเห็นขาแล้วก็แบบอยู่บนเตียงนอนคือนี่ใส่กางเกงอยู่หรือเปล่าอ่ะ คือนางก็ไม่ใส่เสื้อใช่ไหมล่ะ คือมันเห็นอยู่แล้วว่าไม่ใส่เสื้อ เออ ถ้าเกิดว่าถ่ายท่อนบนใช่ไหม แต่ว่าท่อนล่างนี่แบบ อยากรู้ว่านางใส่เสื้อผ้าอยู่หรือเปล่าตอนนั้นอ่ะ ทำไมเป็นคนอย่างนี้นะ แล้วนี่แหละก็มาว่า เอ็กโซ แอล เนี่ย นี่นะลุงนะนู่นนี่แหมตัวเอง แล้วก็อีกอันนึงมาไลฟ์เหมือนกัน ซึ่งก็เป็นไลฟ์ก่อนคอนที่มีจุนยอนมาโผล่ด้วยนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากมาย ไม่ค่อยมีอะไรน่าพูดถึง แต่ว่าอันแรกเรื่องใส่เสื้อผ้านั่นแหละ แล้วก็อีกคนนึงที่อัพ เพิ่งอัพสดๆร้อนๆ เป็นอีชิงที่อัพรูปแบบว่าท้องฟ้าสวยงาม เป็นรูปที่ composition ดีมาก สวยชอบ ก็อืม ช่วงนี้นางชอบมาทำอะไรแนวๆนี้เนาะ ก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่านางคิดอะไรอยู่ แต่ว่านั่นแหละก็รูปสวยดีค่ะ และช่วง What to do ในสัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้านะคะ มีมีงานญี่ปุ่น คือฉันบอกไปแล้วว่าเดือนพฤษภาเนี่ยจะมีแต่งานญี่ปุ่น เพราะว่าเรามาเปิดโพยกันก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะพูดผิดนะคะ คือมันจะเป็น งานประกาศรางวัล Girls Award สองพันสิบเจ็ด Spring Summer อืม อืม นั่นแหละ งานประกาศรางวัลเทือกๆนั้นแหละของญี่ปุ่นน่ะ ก็คือเฉินแบ็คชิวหมิงจะไปวันที่สาม แล้วก็มันจะมีแบ็คซัง Art Award ของฮยองซูด้วย อันนี้ยังไม่รู้ว่าคยองจะไปหรือเปล่า แต่ว่า เอ่อ นางนี้รู้สึกจะมีชื่อเข้าชิงมั้ง นั่นแหละ ก็วันที่สามเหมือนกัน ก็ต้องรอรูปกันอีกทีนึง แล้วก็มีวันที่สี่ ปาร์ตี้วันเกิดแพ็คยอน อย่างที่เคยบอกไป ก็เหมือนกับปาร์ตี้ทั่วๆไปที่เขาเคยจัดกันมาที่โคเอ็กชั้นห้า ก็เคยบอกไปแล้วสำหรับการจองบัตรอะไรงี้ก็ถ้าใครอยู่เกาหลีช่วงนั้นก็ถือว่าโชคดีไปนะคะ แล้วก็วันที่หก วันที่หกนี้จะเป็นวันเกิดแพ็คยอน แล้วก็จะเป็นคอนที่พม่าด้วย คืออันที่บอกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าคอนที่พม่าเขามีแบบว่าสิทธิพิเศษใช่ไหมอันนี้เขาก็ยังไม่ออกมา confirm ว่าแบบเป็นไอ้ที่ฉันพูดไปแบบ pool party แบบรับสนามบิน แล้วก็เอ่อปาร์ตี้วันเกิดแพ็คยอน อันนี้เขายังไม่ได้ออกมา confirm อะไรเลยเว้ยฉันก็พูดอะไรมากไม่ได้ แล้วก็เป็นวันเกิดแพ็คยอนนั่นแหละที่บอกก็รอดูรูป แล้วก็อาจจะมีแบบโปรเจกต์ในคอนอะไรอย่างนี้ก็อืมรอติดตามกันให้ดีๆเนาะสัปดาห์หน้าก็ประมาณนี้แหละ และช่วงสุดท้ายของคลิป ฉันจะตั้งช่วงนี้ให้เป็นช่วง คิว แอนด์ เอ ไว้ช่วงถามตอบ คือทุกคนสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิป แล้วก็เอ่อ mention มาใน Twitter หรือว่า ask มาถามก็ได้ ฉันจะเลือกคำถามที่น่าสนใจมาถามมาตอบทุกคนเองนะคะ สัปดาห์นี้มีคน mention มาถามว่าไม่ใช่สิ คือเมื่อเมื่อหลายๆคลิปที่แล้วอะคือแบบมีคนถามว่าพี่ชื่ออะไรคะ <laughs> คือฉันฉันก็มานึกย้อนดูอีกทีว่าฉันไม่เคยบอกชื่อกับทุกคนเลย คือสำหรับคนที่ตามใน Twitter ด้วยก็จะเห็นไบโอว่าฉันชื่ออะไรใช่ไหม แต่ว่าถ้าคนที่อยู่ใน YouTube เนี่ย ก็จะไม่ค่อยมีใครกดไปดูแบบว่า description ของช่องเว้ยว่าฉันเขียนว่าอะไรบ้าง ซึ่งก็ก็เป็นปกติก็ไม่มีใครอ่านอยู่แล้ว เพราะฉันก็ไม่เคยไปอ่านของชาวบ้านเขาเหมือนกัน แต่ว่าฉันก็เขียนแนะนำตัวไปในนั้นแล้ว ก็คือว่าฉันชื่อพิชชี่ พอพานสระอีชอช้างสองตัวสระอีไม้เอกภาษาอังกฤษก็ P I T C H Y พิชชี่ค่ะ แต่ว่าคนอื่นก็จะเรียกพี่พีช เรียกพอชอ เรียกป้าก็มี ก็แล้วแต่สันทัดว่าพวกเธอจะเรียกอะไร เออ นั่นแหละ แล้วก็มีคนถามเรื่อง ไอ จี กับ Twitter ซึ่งฉันก็ เออ กูไม่เคยบอกใครเลยนี่หว่า ก็ เออ ยังไงก็ถามกันมาแล้วก็บอกบอกไปก็ได้นะคะ ไอ จี กับ Twitter ของฉันคือนี่ ตามที่ขึ้นอยู่ข้างล่างเลย ก็ เอ่อ ไอ Instagram เนี่ย จะบอกว่าฉันมีส่วนตัวอยู่สองอัน ซึ่งก็ลงรูปแบบเรื่อยเปื่อยมาก ก็กะว่าเออเดี๋ยวจะมาตั้ง ไอ จี ใหม่เพื่อที่แบบว่าจะอัปเดตเรื่องข่าวสารเกี่ยวกับตัวฉันและช่อง แล้วก็อาจจะอัพ เอ็กโซ บ้าง ส่วน Twitter ก็ follow มาทักมาคุยกันได้ ประมาณนี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็มีอะไรติชมเม้นไว้ได้ข้างล่างเลย ยังไงก็ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าใจอะลาก่อน